สวัสดีค่ะ
สวัสดี พบกับ
พบกับ
ไอโอน
และอิ่มเอมมัน
กับช่วงแอปใหม่เกมสนุก วันนี้เราจะมารีวิวเกม
จะมารีวิวเกม
Prince Shave
เช ฟเนาะ
มันจะเป็นเกี่ยวกับให้โกนหนวดอะไรอย่างนี้
โกนหนวดนะ เข้าไป
เรามาเริ่มเล่นกันเลย เรื่องราวก็คือแม่มดอะเสกเจ้าชายหล่อๆให้เป็นแบบเจ้าชายที่มัน
มด
เละหน้าเละเหมือนคุณกีเลยอะไรประมาณนี้นะ นี่เรามาเริ่มเล่นกันเลย Prince Shave
เริ่มเล่นเอาตัวไหนด
มีให้เลือกตัวด้วยเราก็เลือกตัวไปเลย
ี เอาเข้าหนวด
เข้าหนวดตัวนี้นะ เรามาเริ่มเล่นกันเลย
มันก็จะมีบอกว่าไปทำอะไรมาเนาะ
อืมก็ไปเลาะโคลนตกโคลนนู่นเนาะ
นี่ มาเล่นกัน่เลย
นี น่าเกลียดมากเลย เอ่อกำจัดยุงก่อน
กำจัดยุงเสร็จแล้ว
แล้วก็เลื่อนมาแล้วก็ <coughs> มาเช็ด เช็ดโคลนก่อนนะ
ขี้โคลน
มาเช็ดที่โคลน
น่าเกลียด
เช็ดให้สะอาดเลย อืม นะ เช็ดให้สะอาด
น่าเกลียดเนาะ
แล้วก็ถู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 ตัวถูหน้าอะไรอย่างนี้
วิ่งแล้ ว
ให้มันสะอาด ถูเลยถูเลย
สะอา ด สะอาดที่สุด สะอาดที่สุด
ล้างได้แล้ว ต่อไปก็ล้างนะ ล้างน้ำ
ถ้าไม่สะอาดก็เอาใหม่ได้เนาะ
ทำใหม่ ถูอีก ถูถูถูจนมันสะอาดอะ ไปก็ล้าง ล้างล้างล้าง ไม่สะอาดก็ช่างมันแล้ว เดี๋ยวกลับมานั่น เราค่อยกลับมาทำอีกทีนึงก็ได้เนาะ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่อะไรประมาณนี้ มันก็จะสะอาด อาจจะสะอาดเป็นบางจุดไปก่อน นะ ต่อไปก็สระผม ใช่ไหม
สระผมใช่สระผมสระผมไปเรื่อยๆ
สระหลายรอบ หลายๆรอบอยู่นะ มันจะได้สะอาดวิ่งเลย
จะได้กลายเป็นเจ้าชาย
เจ้าชายผมหล่อ
เจ้าชายที่สวย เจ้าชายที่หล่อเนาะ
ล้างอีกล้างอีก เจ้าชายจะได้ ผมจะได้สวยขึ้น ต่อไปก็ล้างนะ
ไม่สะอาด
เอาใหม่ ล้างจนมันสะอาดเลย ล้างล้าง เสร็จแล้วก็ล้างล้างล้าง ล้าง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  ต่อไปทำอะไรเอ่ย
ก็ทำแผ
ทาแผล
ล
ทำแผลเนาะทำแผล ทำแผลเสร็จทำอะไร อ๋อฉีดสเปรย์ผมหล่อ นี่ผมเงาเลย นี่ผมเป็นเงาเลย ต่อไป อะไรดี
นี่มันยังไม่สะอาดกลับไป
งั้นเรามาทำให้สะอาดก่อนนะ ล้างล้างล้างมันจะสะอาด แล้วค่อยไปถัดไปมันจะได้หล่อ พอเลยพอแล้ว ต่อไปก็ล้าง
อื
ขัดอีกรอบนึง
ม
เสร็จแล้วก็ล้างนะ ตรงนี้ก็สะอาด
อีกนิดเดียวเอง
พอแล้วพอแล้ว สะอาดแล้ว
อืม
ขัดตรงนี้ก่อน หน้ามันจะมีให้ขัดหน้าด้วย ตรงนั้นไม่ต้องขัดก็ได้เอาน้ำล้างเอา ต่อไปก็ล้างน้ำนะ มันจะสะอาดแล้ว
นี่เหลือตรงนี้กับตรงนี้อีกนิดเดียวเอง
เล่นด้วย ผัดกันเล่น หนุกเนี่ย
ใช่เกมคำหวนนี่มันหนุกมาก
คาวบอย
ตรงแก้มหายไปแล้ว
สะอาดแล้วนะตรงแก้ม
ตรงเนี้ยล้างให้หน่อยเถอะ
ช่วยกันล้างหน่อย
โอ้อีกนิดเดียวเอง
ต่อไปก็ล้างฝั่งนี้ ช่วยกันล้าง ล้างแล้วก็ล้างแล้วก็ล้างแล้วก็ล้าง ต่อไป มือผ่านไปแล้ว
ฉีดให้อีกเนาะ หนึ่งวิ่ง
ต่อไปก็ไปด่านต่อไปเนาะ ต่อไปมันจะให้ทำอะไรนะ ดูก่อน มาแล้ว ต่อไปก็ล้างนะล้าง ฟูฟูฟูมันสีเครื่องบินเลย ฟู
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ฟู ฟู เสร็จแล้วก็ตัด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  ตัดให้หมดเลย ตัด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  ตัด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 ต่อไปก็โกน เมื่อกี้ตัดอันนี้โกน อันนั้นตัดไปคร่าวๆส่วนนี้ก็โกนมันเลย โกนแล้วดูน่าเกลียดเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปแต่งเติมอีกนะ โกนให้ทั่วเลย อืมโกนเสร็จแล้ว เหลือตรงนี้ แล้วต่อไปก็ทำอะไร อ๋อทำให้มันมีหนวด เนาะ <laughs> ทำให้มันมีหนวดแล้วก็โกน
Are you sure to grow the beard back?
ทำให้มันมีหนวดสั้นๆไง อืม ตัดด้วยตัดตัด
I am so hairy.
โกนเสร็จแล้วก็ตัดตัดแล้วก็โกนเนาะ
I am so hairy.
นี่โกนเสร็จแล้ว เพื่อทำให้มันไม่ดูน่าเกลียด
Grow the beard back?
ก็ เติมแล้วก็โกนเนาะ พอแล้วพอแล้วต่อไปก็โกนโกน
I am so hairy.
โกนให้ทั่ว นี่นะ โกนจนเกลี้ยงเลย ฮะ
อืม
นี่
I am so hairy.
อย่าเพิ่มเติมให้มันนิดนึงจะได้หล่อขึ้น
I am so hairy.
เป็นพรินซ์อยู่
Are you sure to grow the beard back?
อี
Are you sure to grow the beard back?
โกนแล้วก็ตัดหนุกเลย โกน โกนอีกโกนอีก
I am so hairy.
โกนให้มันเหลือนิดนึงดิ มันจะได้ผ่านมาสักที
ผ่านไปอันนึง
ต่อไปทำอะไร
Wow.
เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
Wow.
เอานี้ออก เอาฟองออกเอาฟองออก
Ouch! It hurts.
ตรงนี้ด้วย นั่นแหละ พอแล้วพอแล้ว
I feel much better.
ต่อไปทำอะไร อ๋อ เอาดำดำมันออกเนาะ
Ouch! It hurts.
น้ำนิ่งเลยนิ่ง ต่อไปทำอะไร
Are you sure to grow the beard back?
อ๋อทำให้หนวดมันเพิ่มขึ้น
I feel much better. Wow!
มันจะตัดอันนี้ออกยังไงเนี่ย
I feel much better. Wow!
ยังไม่หมด ต่อไปอะไร
Are you sure to grow the beard back?
ไม่ตัดออก
โอ้ยอย่าเบียดมาดิอิบจะล้มแล้วเนี่ย
ต่อไปอะไร นี่แหละต่อไป
Handsome.
อ๋อเอาผมข้างๆออก อีกฝั่งหนึ่งด้วย ทำอะไรต่อ อ๋อเอาหนวดออก
Ouch!
อืม
Ouch!
ต่อไปอะไรนะ
It hurts.
ครีมอะไรนี่
So cool!
ครีมไม่ทำอะไร อ๋อทำแผล
น้อง
อีกข้างหนึ่งด้วย ทาแผลเนาะ ทำให้หน้าใส มีโกนหนวดตรงนี้ก่อน ยังไม่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเพิ่งทำให้มันเรียบร้อยก่อน ก่อนนะอย่าเพิ่งต้อง
Ouch! It hurts.
เอาขนขน ช้า
Wow! Ouch! It hurts. Ouch! It hurts.
ติดพลาสเตอร์ไม่ติ อีกเหรอนั่นน่ะ
นู่นติดพลาสเตอร์
Much better.
ต่อไปทาแผล
นี่ต้อง
So cool.
ทาแผลทาแผล ต่อไปอะไร ต่อไปนะ
ทำไม่น่าหัว
แล้วลงแล้ว ต่อไปอะไร ต่อไปแล้วนะ
หล่อขึ้นเลย
ต่อไปแต่งหน้าแต่งตัว ไม่ตลก
<laughs>
Wow, amazing.
อันนี้หล่อที่สุดเนาะ
เอา หนวดเคราแบบไหนดี
ทำไมต้องเอาหนวดด้วยน่าเกลียดจะตายไป อีไม่เอาดีกว่าเอาเสื้อ
เอาเสื้อผ้า
Wow, amazing.
อืมยาวเลย
Yes, I like it.
อันนี้บอกว่าอะไร
มันบอกว่า I like it ก็คือชอบตัวนี้ ต่อไปกางเกงกางเกงไหนดี เกงสีน้ำตาลแล้วกันนะ
Yes, I like it.
Yes.
อันนี้แล้วกันนะ ต่อไปก็เป็นรองเท้า
I am the handsome prince again.
แล้วก็สีน้ำตาลไงจะได้เข้ากัน
Wow, amazing.
ต่อไปมีอะไรนะ
I am the handsome prince again.
ต่อไปหูกระต่ายตรงนี้ เอาสีอะไรดี น้ำตาลไหม
So
อืมเข้ากันเลย ต่อไปแว่น โอ้
อุ้ยอันนี้สำหรับเหมาะกับผู้หญิงแก อันนี้ก็ผู้หญิงเลย อันนี้หรือว่าจะเอาเป็นอันนี้ดี
อันนี้ก็ได้ ไปที่ถือดอกไม้ แล้วก็ท่านี้ สวย
เอาดอกไม้ให้ผู้หญิงดีกว่า
ในคลิปก่อนจะมีคลิปนิดนึง
ใช่มีคลิปนิดนึง มึนเลย
จบแล้ว
อีกนิดเดียวนี่นี่ แล้วก็กดกากบาทเนาะเล่นต่อ
ต่อไปอะไรนะ
Handsome.
ดอกไม้อะไรดี นี่ไหม
อืม ดูก่อนดูอันเนี้ยคือสวยดีแต่ขี้เกียจดูโฆษณา อันนี้ก็สวยอะเนาะ
เอาไม้สีน้ำตาล ได้ไหม
You're reading my mind.
ไม
น้ำตาล่ เอาดอกไม้
เอาดอกไม้ให้ผู้หญิงดิ
เสร็จแล้ว อีกแล้ว
กดออก
ระหว่างที่มันมาก็จะมีโฆษณาแล้วก็ปิดโฆษณา
Beautiful bride.
เอาผู้หญิงคนไหนดี เอาสวยๆเลยผู้หญิงเนี่ย
อันนี้ไม่เอาผมสั้น
มันสวยอ่ะ
อันนี้สวยดีออกเนาะ
อืม ต่อไปเครื่องประดับ นี่มีน้องเพลงขึ้นมาแล้ว สวยเนาะ สวยมากเลยเนาะ
อืม ถ่ายรูปสักหน่อย
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
สวยมากเลย
อืมวันนี้เสร็จแล้วเราก็ลาไปก่อนแล้วกันนะใครมีเกมสนุกก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะ
ใช่ นะนะ ใช่ ก็คอมเมนต์ด้วยว่า
มันสนุกหรือเปล่าเนาะ
ใช่
วันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
กดแชร์ กดไลค์ กดสับปะรดไม่ใช่ กดสับปะรดไม่ใช่ กด subscribe ไม่ใช่ ถูกแล้ว กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย